สงครามเกาหลี สงครามที่ไม่มีวันจบ ปี 1950 เพียง 5 ปีหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลง โลกยังไม่ทันฟื้นจากบาดแผลใหญ่ ก็ต้องเผชิญกับสงครามนองเลือดครั้งใหม่ ที่คาบสมุทรเกาหลี มันไม่ใช่แค่สงครามระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ แต่มันคือสนามประลองของสองอุดมการณ์ คอมมิวนิสต์ กับเสรีประชาธิปไตย สหรัฐอเมริกา กับสหภาพโซเวียตและจีน หลังญี่ปุ่นพ่ายแพ้ในสงครามโลก คาบสมุทรเกาหลีถูกแบ่งครึ่งตามเส้นขนานที่ 38 ทางเหนือภายใต้อิทธิพลของโซเวียต ทางใต้อยู่ภายใต้การดูแลของอเมริกา แต่การแบ่งชั่วคราวนี้กลายเป็นรอยร้าวถาวร เมื่อทั้งสองฝั่งต่างอ้างว่าเป็นรัฐบาลเกาหลีที่แท้จริง จนในเช้ามืดวันที่ 25 มิถุนายน ปี 1950 เกาหลีเหนือเปิดฉากบุก โดยผู้นำคิม อิลซอง สั่งกองทัพบุกข้ามเส้นขนานที่ 38 เปิดฉากสงครามเกาหลี กองทัพเกาหลีเหนือรุกลงใต้อย่างรวดเร็ว ภายในไม่กี่สัปดาห์ พวกเขายึดเมืองหลวงโซลได้สำเร็จ และไล่กองทัพเกาหลีใต้ลงไปจนสุดปลายแหลมที่เรียกว่าปูซาน ในตอนนั้นเกาหลีใต้แทบล่มสลาย เกาหลีเหนือเกือบจะรวมประเทศได้ในเวลาไม่ถึงเดือน
สหประชาชาตินำโดยสหรัฐอเมริกา ตัดสินใจเข้าแทรกแซง จัดตั้งกองกำลังผสมจาก 16 ประเทศ นำโดยนายพลดักลาส แมคอาเธอร์ กลยุทธ์พลิกเกมคือการยกพลขึ้นบกที่อินชอน ที่อยู่ด้านหลังแนวรบของเกาหลีเหนือ ผลคือ แนวรบพังยับ กองทัพเกาหลีเหนือเริ่มถอยร่น UN รุกไล่กลับขึ้นเหนือ จนสามารถยึดโซลคืน และรุกขึ้นไปเกือบถึงแม่น้ำยาลู ชายแดนติดจีน
การที่ UN บุกใกล้ชายแดนทำให้จีนของเหมาเจ๋อตุงไม่พอใจ และไม่ยอมให้อเมริกาอยู่หน้าประตูบ้าน จีนจึงส่งทหารอาสากว่า 300,000 นาย เข้าสนามรบในนามกองทัพอาสาจีน คลื่นมนุษย์ของจีนบุกโต้กลับอย่างดุดัน ทั้งในเวลากลางคืน ทั้งในสภาพอากาศหนาวจัด กองทัพ UN และเกาหลีใต้ต้องถอย โซลถูกยึดคืนอีกครั้ง หลังจากนั้นแนวรบกลายเป็นการยื้อกันที่เส้นขนานที่ 38 รบกันอยู่หลายปีโดยแทบไม่มีฝ่ายไหนได้เปรียบ ปี 1953 หลังสงครามยืดเยื้อนาน 3 ปี มีผู้เสียชีวิตรวมกันมากกว่า 3 ล้านคน สงครามจึงจบลงด้วยข้อตกลงหยุดยิง แต่ไม่ใช่สันติภาพถาวร เกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือยังคงแยกกันอยู่ ต่างฝ่ายต่างมีรัฐบาล มีแนวชายแดนที่ติดอาวุธแน่นหนาที่สุดในโลก
สงครามเกาหลีคือสงครามที่ไม่มีผู้ชนะ เป็นสงครามที่โลกยังไม่สามารถหาคำว่าจบได้อย่างแท้จริง และแม้จะผ่านมากว่า 70 ปี เสียงปืนอาจเงียบลง แต่ความตึงเครียดระหว่างเหนือใต้ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
TimeShot History เล่าเรื่องใหญ่ของโลกในเวลาไม่กี่นาที กดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้ในตอนต่อไปนะครับ